อาจารย์นกแก้วนะคะนกแก้ว Spa and Eyebrow Beauty นะคะเป็นโรงเรียนขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
เอาแป๊บมาใหม่มา
วันนี้เรามาให้ความรู้นะคะ หรือว่าเป็นความรู้ในเชิงของของช่าง
เปลี่ยน
แต่เป็นความรู้ในเชิงของลูกค้าก็มีส่วนเช่นกันนะคะ คุณกีตาร์นะคะ คุณกีตาร์อ่า ให้มีปากออก <laughs> เอามีคนส่งซิกเอาให้มีปากออกสิอะไรจะไม่ได้เห็นหน้าสวยๆใช่ไหมคะคุณกีตาร์เป็นนักเรียนที่เรียนหลักสูตรขั้นพื้นฐานกับอาจารย์ไปแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้มาเรียนหลักสูตรขั้น advance คือหลักสูตรขั้นสูงนะคะต่างจากหลักสูตรอันแรกยังไงคะ
อ๋อหลักสูตรอันแรกก็คือพื้นฐานนะคะแต่ว่าขั้นสูงคือมีการแก้ไขงาน แก้คิ้วพังอะไรเงี้ย
อ่า มันจะเป็นต้องแยกคอร์สไหมจะเป็นไหมทีเนี้ยรู้ยัง
ค่ะ จำเป็นมากค่ะว่าทีแรกก็แค่อบรมน้ำยาแต่ต่อมาเป็นการแก้งานที่แบบว่า อ่า
เขาลึกไหม
เข้าลึกมากเลยค่ะว่าโดนอะไรมามั่ง
อืม
อะไรนะ
เป็นแบบแบบไปค่ะแต่ละอย่างไป
ใช่ค่ะ
มีลายเส้น
มีเคสไหนมาเคสลายเส้นมาคิ้วเคสคิ้วปิง
อ่า อ่า
คิ้วสองหาง
อ่าแล้วอะไรอีก
โดนสีสกรีนมาโดนเลเซอร์มาน้ำกรดมาอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นอย่างไร บางคนทุกคน บางคนคนคนหนึ่งโดนทุกอย่าง
ค่ะ
จริงปะ
ใช่ค่ะ
คนคนหนึ่งโดนทุกอย่างเลย เคยเจอมาแล้ว อันนี้เจอยิ่งเจอมากี่อย่างเนี่ย สกรีน
โดนมาสกรีนลายเส้น
ลายเส้นเคมีสไลด์
เคมีค่ะใช่ค่ะ
ไม่โดนจากน้ำกรดกับเลเซอร์
ค่ะใช่
<laughs> อันนี้เหลืออีกสองอย่างก็จะครบแล้วนะคะ ทีนี้ภาวะในการที่โดนไปแล้วหรือว่าผลที่จะส่งผลกับหลังจากที่เราล้างไปแล้วนะคะ เป็นเช่นไรเราบอกลูกค้าได้ไหม
บอกได้ค่ะ
วิเคราะห์ให้อาจารย์สิ บอกว่ายังไง
ก็คือ ถ้าเกิดโดนมาเยอะอย่างนี้นะคะก็จะบอกลูกค้าไว้ก่อนว่าการล้างครั้งแรกอะค่ะการล้างครั้งแรกอาจจะ
ตอนนี้ค่ะลูก
ค่ะ
ไม่ได้เห็นผลชัดเจนสีอาจจะลอยขึ้นมาเยอะกว่าเดิมดำกว่าเดิมเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า
ดำเพราะอะไร
ค่ะดำเพราะว่าสีอยู่ข้างล่างมันจะลอยขึ้นมาดันขึ้นมา
ถ้า อ่ะ สมมติว่าเป็นสกรีนทับสี
ค่ะ
บางคนก็มักง่ายสกรีนทับสี พอเราล้างสกรีนออก ข้างล่างสีขึ้นมาแทน
ค่ะ
ของเราเป็นเซรั่มชักสีไหม
เซรั่มซักสี
อ่าชักสีขึ้นมา ทีนี้เวลาล้างออกไปมันอาจจะดำกว่าเดิมเป็นได้ไหมเป็นไปได้
เป็นไปได้ค่ะ
เราต้องอธิบายเรื่องพื้นผิวลูกค้าฟังไหม
ต้องอธิบายค่ะ
อ่าถ้าลูกค้าเข้าใจแต่แรกว่าเราอยู่ซื้อน้ำยาไปล้างแล้วมันดำขึ้นมาตกใจ ให้มันดำกว่าเดิม ลูกค้าตกใจเยอะมากนะคะถ้าเราบอกลูกค้าก่อนล่วงหน้าว่าพี่คะสกรีนมันโปะอย่างนี้เลยนะคะ พอเราดูสกรีนออกปุ๊บมันจะมีสีที่ลอยขึ้นมาเพราะพี่เป็นเคมีดำมาก
โซโล่เลยค่ะ
ลูกค้าเริ่มเข้าใจ ถึงพอพอถึงเวลาปุ๊บมันลอกออกปุ๊บมันดำกว่าเดิมลูกค้าไม่ตกใจเลยนะ รู้แล้วเอาเป็นอย่างเงี้ยแต่ที่อะไรมาเออน้องมันดำกว่าเดิมก็หนูบอกพี่แล้วไงคะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเออสบายใจ เพราะเรามีคำอธิบายที่ชัดเจน เรามีความรู้ที่ชัดเจน ฉะนั้นลูกค้าก็เลยไว้ไว้ใจเรา แต่ถ้าเราไม่มีความรู้อะไรเลย ลูกค้าจะต้องงงว่ามันคืออะไร ตกใจกว่าเดิมอีกนะคะยิ่งมันมันมันพังแล้วพังกว่าเดิมหรือเปล่าเขาจะคิดอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่เจอสกรีนทับ หรือไม่เจออะไรที่มันทับซับซับซ้อนกันมากนะคะแค่สีเฉยๆดึงออกเห็นไหมคะข้างนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายอย่างเงี้ยจะออกง่ายมันหัวค่อยไม่จะออกแดงๆอย่างเงี้ยคือออกแล้วถ้าขาวๆอย่างเงี้ยยังไม่ออกนะคะอันนี้คือสกรีนยังไม่ออกถ้าเป็นอย่างเงี้ยแดงๆอย่างเงี้ยคือออกแล้ว ต้องบอกเขาเลยว่าบางทีมันออกจุดๆเพราะว่าสกรีนมันไม่โปะตลอด มันไม่ได้โปะทั้งคิ้วนึกออกไหมคะตรงไหนที่โปะ มันยังเข้มอยู่ตรงไหนที่ไม่มีสกรีนโปะมันก็จะจางลงถูกไหมคะ นี่แหละอธิบายเป็นจุดๆให้เขาดูแล้วถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปก่อนทำงาน หลังทำงานไปครั้งแรกเป็นยังไงแล้วออกมาแล้วเป็นยังไงมาอีกทีสองเดือนมาล้างใหม่เป็นแบบไหน ใช่ไหมคะ แล้วเราจะขึ้นโครงได้แบบไหนส่วนที่เหลือจะขึ้นโครงสมมติคิ้วเขาใหญ่มา เขาอยากให้เราขึ้นโครงเล็กกว่านี้ส่วนที่มันเหลือๆแดงๆอย่างเงี้ยเราจะเก็บกับมันแบบไหนคือเก็บงานไงค่ะแบบไหนแล้วจะบอกให้ลูกค้าลูกค้าเลือกเอาแบบไหนที่อาจารย์สอนไปถูกไหมคะเราจะลองให้รอยแดงมันหายตามกาลเวลา หรือจะใช้สกรีนคลอก็อีกเรื่องหนึ่ง การจะอัดสกรีนโดยที่ไม่ล้างก็อัดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็จะลอยขึ้นมาเหมือนเดิม
อ่ารอยเป็นสีข้างล่างรอยทับกับสกรีน
แก้ปัญหาไม่ได้
แล้วเป็นสีน้ำตาลขมุกขมัว
ค่ะ
มันไม่ใช่แก้ปัญหาที่ถูกวิธีสกรีนไม่ใช่ใช้ไม่ได้แต่มันแก้ไม่บอกว่าใช้สกรีนใช้ไม่ได้นะ
แล้วเราจะออกแบบเป็นใหม่
ใช้ในกรณีที่
สไตล์เราคือหาจานหาขึ้น
จำเป็น และเป็นครั้งสุดท้ายที่จะใช้นึกออกไหมคะเป็นกรณีสุดท้ายที่จะใช้แล้วในการคลอเบาๆ
เน้นหัวเยอะๆเน้นตรงที่มันบาง
แล้วก็ต้องบางจุดก็ใช้ไม่ได้เลยข้างบนนี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้เลยสกรีนไม่ได้เลยใช้ได้แค่ท้องคิ้วกับหางนิดหน่อยแค่นั้นมันเป็นการเก็บงานน้อยๆไม่ใช่อัดทั้งดุ้นเลย
ใช้ไม่ได้ค่ะ
ๆทีนี้เอา
ไม่ใช่อันนี้คือผิดนะคะใช่ไหมพอเรามาเรียนแล้วเราเข้าใจว่ามันคืออะไรนะคะทีนี้ใครอยากจะใช้บริการอาจารย์
สำลีชุบน้ำเช็ดก่อนเช็ดเช็ด แล้วเดี๋ยวดึงอีกรอบ แล้วมันออกทีนี้เราหมักแดง
รับประกันได้นะคะคุณกีตาร์จังหวัดอะไรคะ
ชลบุรีค่ะ
อาชนเยอะนะวันนี้
ค่ะ
ไม่แย่งกันลูกค้าเอาไม่ใช่
แย่งกันเลยค่ะ
อ่าของคุณกีตาร์ทำงานประจำนะคะอาจารย์บอกก่อนเป็นนัก
เวลาปิดปิดตรงนี้นะคะตรงนี้ออก
เป็นนักเรียนที่ทำงานประจำอยู่แล้วทีนี้ชอบทำอาชีพนี้
เวลา
ค่ะชอบ
แรกแรกคือทำคิ้วตัวเองพังมาก่อนคนอื่นทำให้
ตรงเนี้ยที่โกงที่โกง ขึ้นขึ้น
พังก็เลยมาเรียน
ใช่
พอเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบ
ไม่ไม่
ค่ะ
มันชอบเพราะเราชอบสวยๆงามๆเสร็จแล้วของคุณกีตาร์เนี่ยถ้าภาษาช่างเขาเรียกหมอกระเป๋านะคะก็คือจะไม่เปิดร้านเป็นจริงจังทำงานประจำอยู่แต่วันหยุดเนี่ยคือสามารถแบบ
มันจะ แล้วเวลาหยิบนะคะก็ตรงนั้น อ่ามันคล้ายๆกับโบเริ่มก็คือวางไว้ก่อน
นะ
วางอันนี้
ไปได้ใช่ไหมคะไปได้ให้บริการถึงบ้านได้เลยนะคะมีเตียงมีโคมไฟมีเครื่องวัดความสะอาดมีใบประกันใบรับประกันจากอาจารย์นี่แหละคือใบประกาศนี่แหละนะคะ
ไปได้ค่ะ
เอาสำลี
ว่าทำอะไรได้บ้างเพราะเขาเขียนเต็มหลักสูตรเลยนะคะอันนี้สามารถนะคะ walk in เข้าไปในบ้านคุณได้เลยนะคะสนใจติดต่อคุณกีตาร์ที่จังหวัดชลบุรีเขตไหนคะ
อ่าเขตบางพระศรีราชา
ใกล้ๆบางแสนไหม
ค่ะก็ใกล้ๆกันค่ะ
ใกล้ๆกัน ใช่ไหมนั่นแหละไปด้วยกัน
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ไปกับปอด้วยกันเลยอะ
ค่ะ
บางพระใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
บางพระชลบุรีใกล้ๆบางแสน
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมอยู่อ่าทีนี้
นี่เราลงอีกรอบ
ถ้าจะต้องการให้คุณกีตาร์ไป
แล้วยังไม่เสร็จ แต่ว่าเหมือนงานไวนิดนึง
ให้บริการถึงบ้านกิ้งก้างเข้ามาคุยได้หยุดวันไหนคะ
เพราะว่าเดินเดินไปไปเราคิดอยากจะอะไรอยากอะไร
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ้าวอยู่เสาร์อาทิตย์ที่ง่ายเลยค่ะเสาร์อาทิตย์ราชการอะไรยิ่งเยอะเนาะ
ค่ะ
ราชการเขาหยุดงานเอออยากให้เราบริการถึงบ้านแว็กก็ทำได้นะคะ
เปิดแล้ว
สวยๆเบาๆได้หมดนะคะแว็กกับจัดขนก็ได้นะคะแต่ต่อขนตาก็ที่ชวนน้องปอไปด้วย
ขอบ
นะคะไปด้วยกันแพ็คคู่กันไปมีช่างสองคนช่วยกันนะคะแล้วก็มีแก้งานขึ้นโครงสร้างใหม่นะคะมีการมาคุยกับอ่าคุณกีตาร์ได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์สองห้าสองเจ็ดห้าค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์สองห้า
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าเนาะเอาตามนี้เลยนะคะถ้าสนใจจะคุยกีตาร์เดี๋ยวอาจารย์จะมีเบอร์กีตาร์ใต้ YouTube ให้นะคะว่าเบอร์อะไรติดต่อกันได้เลยนะคะบางครั้งอาจารย์มีลูกค้าที่ชลบุรีบางแสนพัทยานี่เยอะมากเราเป็นโรงเรียนที่ขึ้นตรงกระทรวงเราอยากผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะส่งเสริมให้อาชีพที่เป็นวิชาชีพเราพุ่งไกลเข้าไปให้มันถูกต้องไม่ใช่มาเดาๆทำกันนะคะทีนี้อาจารย์ก็ถือว่าถ้ามีลูกค้าที่จะเข้ามาทำบางครั้งคุณไม่ต้องมาที่โรงเรียนอาจารย์ก็ได้ไปหาอาจารย์เลยตอนนี้หลายจังหวัดมากที่มาเรียนนะคะชลบุรีตอนนี้รู้สึกว่าสี่คนแล้วมั้งที่มาเรียนนะคะไม่แย่งกันเนาะรักกันรักกัน
ค่ะลูกค้าเราจะเยอะค่ะ
ลูกค้าจะเยอะทีนี้ต่อไปเนี่ยเพราะว่าตอนนี้คนมาแก้งานมากกว่าคนทำคิ้วใหม่
ใช่ค่ะ
มันเรื่องจริงเพราะมันมากันทั้งประเทศเลยนะคะตอนนี้ใครเรียนแก้งานกับอาจารย์นกแก้วคุยได้ทั้งสาปาปากเกร็ดนนทบุรีนะคะหรือกทมนี่เองหรืออุดรธานีกิ้งก้ามาคุยกันได้ที่อาจารย์นกแก้วเลยนะคะเข้ามาตรง ไอ ดี ไลน์ เลยดีกว่านะคะเพราะบางทีโทรมาอาจารย์ก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ก็สอนติดสอนมาคุยทักไลน์มาเดี๋ยวอาจารย์ติดต่อกลับไปนะคะที่ N O K นะคะ N N นกแก้วเลยนะคะ N O K K E A W นะคะแล้วก็เลขแปดสามตัวแปดแปดแปดหรือนกแก้วแปดแปดแปดนั่นเองนะคะวันนี้อาจารย์กับคุณกีตาร์หมดเวลากันแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ